Kopcoor Family
สวัสดีครับ ฝนตกหนักมากเลยเมื่อคืน มาดูสิเพื่อนๆน้ำท่วมบ้านพี่คอปเตอร์อีกแล้ว โอ้ เนี่ย ดูดิ ท่วมเข้าสวนเลย ท่วมเข้าสวนหญ้าเลย ฝนตกที่ไรหมู่บ้านพี่คอปเตอร์นี่ท่วมทุกทีเลยครับเพื่อนๆ แย่จังเลย ซื้อบ้านแถมน้ำท่วมด้วย นี่ครับเพื่อนๆดู สงสัยวันหลัง ต้องซื้อเรือมาไว้ด้วย จะให้พี่คอปเตอร์ขับเรือเล่นในหมู่บ้านเลยเนี่ย ไปครับพ่อจะพาไปดูหน้าหมู่บ้านกัน อ้าว อันนี้มันรถรถดำน้ำนี่หว่า เคยเห็นแต่เรือดำน้ำ มีรถมีรถดำน้ำด้วย แหมมันแรงอย่างคลื่นทะเลนะ โอ้ รถดำน้ำครับเพื่อนๆรถดำน้ำ ไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับ รถเล็กมาอันตรายนะครับเนี่ย นี่มัน นี่มันรถหรือเรือเนี่ย ลุยเลย อ่าดูรถวีออสคันนี้จะรอดไหม อันนี้ไม่ใช่เรือนะครับเพื่อนๆอันนี้รถนะครับ รถวิ่งบนน้ำ พ่อเพิ่งไปรับพี่คอปเตอร์ที่โรงเรียนมาเกือบเข้าหมู่บ้านไม่ได้ต้องวนอยู่หลายรอบกว่าจะมาถึงบ้านเพราะน้ำบริเวณแถวบ้านเนี่ย น้ำท่วมไปหมดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับเพื่อนๆนี่มันจะเข้าบ้านพ่อไหมเนี่ยฮะพี่คอปเตอร์ มันมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ย พี่คอปเตอร์ น้ำจะเข้าบ้านเราไหมเนี่ย เออมันไหลมาแล้วเนี่ยวันนี้เราจะรอดไหมเราต้องรอดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมาเที่ยงคืนกัน อ่าโอเคเดี๋ยวอีก อีกแป๊บหนึ่งอีกสักพักเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่เนาะ ว่าน้ำจะเข้าบ้านเราไหม เฮ้ยเพื่อนๆหอยอยู่จมน้ำแล้ว พี่คอปเตอร์ หาอะไรมาช่วยชีวิตดีกว่าเลย มีไม้ให้พ่อไหมพี่คอปเตอร์ เอาไม้มาเขี่ยเลย ให้มันขึ้นฝั่ง อ่าอ่าอ่า ภารกิจพี่คอปเตอร์ช่วยชีวิตหอยครับ เอ้ยพัดไปแล้วพัดไปแล้ว เอ้ย เอ้ย อ่าเอ้ย หอยทากขึ้นฝั่งแล้ว นี่ ทุกชีวิตก็มีค่านะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นหอยหรืออะไร มันก็รักชีวิตของมัน เราเห็นมันเดือดร้อนเราต้องช่วยเหลือมันนะลูกนะเออ เราต้องช่วยเหลือมัน อย่าปล่อยให้มันตายอย่าปล่อยให้มันจมน้ำ จะมีอะไรให้เราช่วยเหลืออีกไหมลูกน้ำกำลังจะท่วมแล้วจะมีชีวิตอะไรไหมเนี่ยแต่ถ้างูพ่อไม่กล้าช่วยเหลือนะพ่อถ้ามีถ้าเป็นงูพ่อกระโดดลงนี่นะ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ท่วมเรียบร้อยบ้านพี่คอปเตอร์ไม่เหลือ น้ำเข้ามาแล้ว
เนี่ยว่าเริ่มเข้าโรงรถโรงจอดรถพ่อแล้ว
นี่ น้ำเริ่มเข้ามาแล้วน้ำเริ่มเข้ามาแล้วเรื่อยๆแล้วครับเพื่อนๆเนี่ย อีกหน่อยก็จะเข้าบ้านแล้ว
ไม่ หยุด หยุด Oh no! ไม่มาแล้ว
อ้าวดูสิครับเพื่อนๆพี่คอปเตอร์บอกให้น้ำหยุด ไม่ไหวแล้วพี่คอปเตอร์บอก เมื่อไหร่จะหยุด
ไอ้มาแล้ว ทำบ้านเราเอง